สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับช่อง KAIJIAW FILM แล้ววันนี้ทำไมน้องเฌอเบ็ทมาเซเว่นคนเดียวครับเนี่ย
มันเหยียดไป
พี่เด็ดเขาไม่มาด้วยเหรอ เพราะอะไรอ่ะ
เพราะเพราะเพราะว่าพี่มันบอกว่าไม่ไป
ไม่อยากมานี่ใช่ไหมเขาเหนื่อยเหรอ หรือว่าเขาขี้เกียจ
ที่เกียจเดิน
ขี้เกียจเดินเซเว่นใช่ไหมแล้ววันนี้น้องเฌอเบ็ทอยากได้เท่าไหร่ครับ
อาจารย์หนึ่งดอก
หนึ่งร้อยบาทเลยเหรอ โอ้โห ซื้อคนเดียวเลยเหรอแล้วซื้อไปฝากพี่ออมเล็ตไหม ฮะ
Okay.
ฝากไม่ได้เพราะพี่ออมเล็ตเขาไม่มาถ่ายคลิปอ่ะ ฮะ เพราะเขาไม่อยากเขาไม่มาถ่ายคลิปอ่ะ เขาไม่มาถ่ายคลิปเขาจะได้ซื้อขนมได้ไง น้องเฌอเบ็ทสงสารเหรอ แต่ว่าโอไม่ให้ได้ไหม ให้แค่น้องเฌอเบ็ทคนเดียวนะ
ไม่อะ
ฮะ นี่นะครับผมน้องเฌอเบ็ทเขาก็รักพี่มากนะ แต่ว่าวันนี้พี่ออมเล็ตเขาไม่ทำงานนะครับ ไปน้องเฌอเบ็ทไปเลือกเลย อยากกินอะไร อยากกินอาหารหมา
ไม่ใช่
อ้าวแล้วหนูมาเดินทำไมแถวนี้เล่า ไปครับนำมาโอไปเลย ไปเอาตะกร้าไหม ไม่พอหรอกเนาะ ตั้งหนึ่งร้อยบาทอะ ไปไปไป น้องเฌอเบ็ทก็เดินหาตะกร้านะครับผม เจอแล้ว โอ้โห ถือได้หรือเปล่า อึ๊บอึ๊บโอ้โห เก่งมากครับ ไปไปเดิน ใส่รถเข็นไหม ไม่ต้องหรอกเนาะ ถือดีกว่า
เอาใจอยู่
เอาถ่ายคลิปอยู่ใช่ไหม
เอาอยู่ไปแล้ว
นี่นะผมเราก็พาน้องเฌอเบ็ทเดินเซเว่นนะ เย็นไหมน้องเฌอเบ็ท
Okay.
นี่นะผมช้อปปิ้งตัวน้อย โอ้ย
มันไปใกล้เป่าตันเลย
โดนล่อนะ โดนล่อหกสิบห้าบาท น้องเฌอเบ็ทซื้อนี่ก็หมดตัวเลยนะ เอามาไหน คิดดีๆนะ สามสิบห้าบาทเลยเหรอ มันคืออะไรอ่ะ
มันซุ่ม
โอ้ขอดูหน่อยสิ สุ่มของอะไร หุย เอ๊ะ
จะจะจะดินเฉยแล้วป่ะ
Surprise Egg นะ Easter Bunny นะทุกคน
ไอ้สบายนี่หนูชอบ
อ่าเอาป่ะได้หนึ่งอย่างแล้ว ไปเลือกต่อ ไปเลือกต่อ
หนูชอบเลยจ้า
โหราคาแค่ไข่อันนี้นิดเดียวนะผมสามสิบห้าบาทเลยนะ เอาขนมอะไรอีกครับ น้องเฌอเบ็ทเขาก็เลือกอยู่นะ น้องเฌอเบ็ทอยากเอาเลยไปเดินดูน้ำไหม เอาไหม
ดูดูอันนี้ก่อน
โหดูแต่ของเล่นนะได้งบร้อยแต่ก็จะเอาแต่ของเล่นนะ โหดูสิ
ว่าอันดูน้ำดีกว่า
เอาอะไรครับดูขนมไหมดูขนมก่อน ชอบไหมขนมแบบเนี้ยสาหร่ายน้องเฌอเบ็ท
โอ้โห
โอ้โห
บอกได้กิน
กินไม่หมดเหรอเอาเล็กดีกว่านะ
อันนี้
เอาไหม
หนูไม่รู้ว่าทำอะไร
เอาไปหยิบเลย อันเดียวเองเหรอหยิบไปเยอะๆได้นะ
ชอบ
อ่ะชอบก็หยิบเลยครับโอ้โหใช้เงินเก่งมากตัวนิดเดียว
ช อบ
นี่นะแต่เขาก็หยิบแต่ของซองเล็กๆนะเพื่อที่จะได้ซื้อได้หลายอย่างนะครับผม
เพราะว่า อันใหญ่อะอยากกินไม่หมด
อ๋อเดี๋ยวกินไม่หมดโอ้โหฉลาดมากเลยไม่รู้ใครสอนเนี่ย
มันมีไม่ห่อเลย
ไปไปเดินดูต่อเลย
มันไม่มีห่อเล็กเล็ก
เอาไหมอ่ะห่อเล็กเหรอเดี๋ยวเอาช่วยดูสวิตซี่นะครับรสชีส
หนูชอบกินอันนี้ ไม่มีอ่ะ
ไม่มีอ่ะน้องเฌอเบ็ทไม่มีอันไม่มีอันเล็กนะครับผมมีแต่อันใหญ่นะ เอาอันใหญ่ไปไหม
ไม่เอาเลยกินไม่หมด
ไม่เอาเหรอไปไปดูดีกว่าไปดูอันอย่างอื่นดีกว่าน้องเฌอเบ็ท
ไม่รู้จะโดนนี่ก่อน
หยิบเลยน่าจะครบแล้วแหละไปไปจ่ายเงินเราดูดีกว่าว่าเท่าไหร่นะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ครบไหม
ครบ
ครบแล้วเหรอ งบหนึ่งร้อยนะผมไม่รู้ว่าน้องเฌอเบ็ทได้เท่าไหร่นะโหดีใจดีใจ ได้ใช้เงินหนึ่งร้อยครั้งแรก น้องเฌอเบ็ทต่อแถวสิอย่าไปแซง <laughs> นี่ไปต่อหลังพี่เขานู่นไปโอเค เอาอีกไหมเอาอะไรอีกไอติมไหมไอติมไหม ไปหยิบไอติมมาไปเลยผีเสื้อผีเสื้อไป ไป โอ้ยสิบบาทครับไอติมผีเสื้ออยู่ไหนหยิบถึงหรือเปล่า นี่ให้เขาพยายามครับโอ้ยนีบนีบนีบ โอเคโอ้โหดีใจมากเลยไหนน้องเฌอเบ็ทมาให้อ่ะโอ้ดูที่วันนี้มีอะไรบ้าง โอ้โห นี่นะครับผมน้องเฌอเบ็ทเขาได้ขนมเต็มตะกร้าเลยนะทุกคนไม่รู้จะเกินงบหรือเปล่าไปต่อแถวเร็ว
ไม่เกินนี่หรอ
เกินไหม ถ้าเกินเอาตังค์หนูจ่ายนะ ตังค์หนูอยู่ที่โอ
หนูมีแค่สิบบาท
โหมีตั้งสามสิบสี่สิบกว่าบาทเลยนะ
ไม่สามสิบ
ขี้งกนะพอเป็นตังค์ตัวเองนะขี้งก
เนี่ย แค่สิบบาท
<laughs> นี่ก็ต่อแถวอยู่นะครับผมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าวันนี้น้องเฌอเบ็ทจะเสียเงินเท่าไหร่ที่เซเว่นนะครับ น้องเฌอเบ็ทครับ ดีใจไหมวันนี้ ปกติได้ได้เงินเท่าไหร่
แค่สิบ
แค่
สิบบาท
แค่สิบบาท ไปไปใจเอาวางเร็วเอาวาง วางให้พี่เขา โอ้โห เอาวางทั้งตะกร้าเลยครับวางทั้งตะกร้าเลยพี่เขาบอกเอง อืม ใส่ถุงความเย็นด้วยครับ นี่นะเขาก็ตื่นเต้นนะ
ถึงได้
ไม่รู้จะกี่บาทนะเนี่ย เรามาลุ้นกันครับ
ได้
อ่าน้องเฌอเบ็ทเอาตะกร้าไปเก็บให้พี่เขาไปเอาตะกร้าไปเก็บให้พี่เขาไปเก็บนี่วางที่เดิมวางที่เดิม ไป โอเคเอาวางตะกร้าไปวางไว้ นี่นะผมทั้งหมดอยู่ที่แปดสิบเอ็ดบาทนะครับผมไม่ถึงหนึ่งร้อยนะผมก็โอเคนะครับไม่เกินงบครับ ไปน้องเฌอเบ็ทลองมาข้างนอกกัน นี่น้องเฌอเบ็ทเขาก็ดีใจนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรากลับไปที่บ้านกันนะ เฌอเบ็ทมานี่ก่อนคิดว่าพี่ออมเล็ตจะอิจฉาไหม ไม่เหรอ ฮะแคะ
ฉัน
แคะขี้มูกละดูแคะขี้มูกกินเอาไปกินต่อเอากินต่อเข้าปาก โอเคนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ ด้วยนะบ๊ายบาย
บ๊ายบายแล้วโอมีเฉลยนะน้องเฌอเบ็ทขนมที่น้องเฌอเบ็ทเลือกมาทั้งหมดเนี่ยอาโอจะเอากลับบ้านเอาไปให้ย่า <laughs> บ๊ายบาย